ท่ามกลางความมืดมิดของป่าเสือแดง เสียงลมหวีดหวิวราวกับคำเตือนข้างหูโป ชายหนุ่มผู้มีความมุ่งมั่นได้ยิน เรื่องเล่าเกี่ยวกับการหายสาบสูญของผู้คนในหมู่บ้าน เขารู้สึกว่าความลึกลับของดงนี้ดึงดูดใจเขาอย่างไม่อาจต้านทานหลังจากคิดตรองอย่างหนัก เขาตัดสินใจเข้าป่าในคืนพระจันทร์เต็มดวง เพื่อค้นหาความจริงที่อยู่เบื้องหลังอาถรรพ์ที่เล่าขานกันมาช้านาน เมื่อเข้าไปในป่าความเย็นของลมทำให้เขารู้สึกขนลุก และเสียงของสัตว์ป่าทำให้เขาหวนคิดถึงการเตือนภัย ที่ได้ยินจากผู้เฒ่าในหมู่บ้าน ว่าอย่าเข้าไปในดงเสือแดงในคืนพระจันทร์เต็มดวงเขาเดินไปตามทางที่เต็มไปด้วยใบไม้แห้งและกิ่งไม้ที่แตกหัก ขณะนั้นเขาพบกับเบนสาวงามผู้มีดวงตาสีเขียว เป็นประกายที่ทำให้หัวใจของเขาเต้นแรง ทั้งคู่แลกเปลี่ยนสายตาก่อนที่เบนจะเอ่ยปากขอร้องให้โปกลับไปเธอบอกว่าเขาไม่ควรเข้าไปในพื้นที่นี้ แต่ความอยากรู้และความกล้าหาญของโปทำให้เขาไม่สามารถหันหลังกลับได้ โปและเบนเดินลึกเข้าไปในป่า เสียงกระซิบที่แว่วมาอย่างน่าสะพรึงกลัวเริ่มดังขึ้นในหูของพวกเขา เสียงนั้นเหมือนจะเรียกให้เขาเข้าไปสำรวจเบื้องหลังของความมืด เบนยิ่งบอกให้เขาใจเย็นลงและอธิบายว่าเสียงเหล่านี้เป็นเสียงของวิญญาณที่ถูกขังอยู่ในดงเสือแดง และพวกเขาต้องหาทางปลดปล่อยวิญญาณยานั้น เพื่อความปลอดภัยของตนเอง ในระหว่างทางพวกเขาได้พบกับหนาน ชายชราในชุดขาวที่นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ด้วยความรู้สึกประหลาดใจหนานบอกกับโปและเบนว่าเขาเคยเห็นคนเข้ามาในดงนี้มากมาย แต่ไม่เคยมีใครกลับออกไปได้อย่างสมบูรณ์หนานเล่าว่า ดงเสือแดงเคยเป็นที่อาศัยของเสือที่มีพลังอำนาจ และเคยเกิดการสังหารหมู่ที่น่าสยดสยอง ที่นั่นเป็นที่เก็บรักษาวิญญาณของผู้ที่ไม่ยอมรับความตาย และติดอยู่ในห้วงเวลา การได้ยินคำเตือนเหล่านี้ทำให้โปเริ่มตั้งคำถามกับการตัดสินใจของเขาแต่เบนยังคงอยู่ข้างเขา เมื่อความมืดเข้ามาห้อมล้อมโปและเบนได้ยินเสียงกระซิบที่ดังขึ้นจากต้นไม้ ขณะที่พวกเขาหยุดพักบนลานหญ้าโปเกิดความสงสัยว่ามันจะเป็นเสียงของวิญญาณที่ขอความช่วยเหลือหรือไม่ จนในที่สุด เมื่อพวกเขาเดินไปถึงต้นไม้ที่มีร่องรอยการจรจัดพบข้อความประหลาดเขียนอยู่บนเปลือกไม้ เมื่อเสือออกล่าใครที่เดินเข้ามาจะไม่มีวันกลับ เบนเบาๆเอื้อมมือไปสัมผัสกับเปลือกไม้ และแปลข้อความให้โปฟัง ขณะนั้นใจของเขาทั้งสองเริ่มหวาดกลัวความรู้สึกไม่แน่ใจเริ่มก่อตัวในใจโป แต่เขายังไม่ยอมแพ้ในการค้นหาความจริงเขาเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับเบนว่าเธอมีความเกี่ยวข้องกับอาถรรพ์นี้หรือไม่ เบนเงียบไปชั่วขณะเหมือนกำลังคิดถึงบางอย่างก่อนจะบอกโปว่าบางครั้งความจริงที่เราตามหาอาจไม่ใช่สิ่งที่เราอยากรู้ คืนหนึ่งที่พระจันทร์เต็มดวงเสียงร้องของเสือดังกึกก้องไปทั่วป่า แสงสีแดงส่องลอดเข้ามาจากทิศทางที่พวกเขาเดินเบนรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่ไม่ปกติ และตัดสินใจที่จะหาคำตอบ เธอสารภาพว่าเธอคือผู้ปกป้องอาณาจักรเสือ และมีภารกิจในการปกป้องดงนี้จากผู้ที่มาหาผลประโยชน์ การรู้ความจริงนี้ทำให้โปตกใจ แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกเข้าใจเบนมากขึ้น เบนเล่าให้โปฟังเกี่ยวกับการสูญเสีย และการเลือกสรรของวิญญาณที่ต้องการปลดปล่อย เธอมีพลังพิเศษที่ทำให้เธอสามารถสื่อสารกับวิญญาณในป่าและขณะนี้เธอรู้สึกถึงความไม่สงบในจิตใจของโป เขายังคงมีความกังวลในใจเกี่ยวกับการเลือกเส้นทางนี้ แต่ความกล้าหาญของเขาเริ่มที่จะกลับมาอีกครั้งเมื่อเขาคิดถึงชีวิตที่เขาอาจจะช่วยได้ โปตัดสินใจที่จะช่วยเบนในการปลดปล่อยวิญญาณเขาทั้งสองเดินเข้าไปในใจกลางของดงเสือแดงที่นั่น พวกเขาเจอเสือร้ายที่มีตาสีแดงฉานสายตาของมันจ้องมองมาที่พวกเขาอย่างน่าสะพรึงกอลูเบนใช้พลังของเธอในการสื่อสารกับเสือ และได้ทราบว่าวิญญาณของผู้ที่สูญหายต้องการการปลดปล่อยจากความเจ็บปวดเสือที่มีพลังอำนาจนั้นกลับมีอดีตที่เศร้าโศกไม่ใช่สัตว์ร้ายอย่างที่คิด โปจึงต้องเผชิญหน้ากับเสือเขารู้ว่าถ้าเขาไม่กล้าหาญและแสดงให้เสือเห็นถึงความตั้งใจที่แท้จริง เขาอาจจะต้องสูญเสียชีวิต ในที่สุดเขากล่าวออกไปว่า เราไม่ได้มาเพื่อทำร้ายใครเรามาเพื่อปลดปล่อยพวกเขา ด้วยการสื่อสารระหว่างเขาและเสือทำให้วิญญาณที่ถูกขังได้ถูกปลดปล่อย และคำสาปที่ทำให้ดงเสือแดงกลายเป็นที่น่ากลัวนั้น ถูกทำลายลง เมื่ออาถรรพ์สิ้นสุดลงดงเสือแดงกลับมาเป็นสถานที่ที่สงบสุขอีกครั้ง โปได้เรียนรู้ว่าความรักและการเสีย และทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง แม้ว่าเขาจะสูญเสียบางสิ่งในกระบวนการแต่เขากลับได้รับความรู้และความรักจากเบนเป็นรางวัลที่มีค่าที่สุด ทั้งคู่ยืนอยู่ท่ามกลางดงเสือที่กลับคืนสู่ความสงบพร้อมด้วยวิญญาณที่ได้หลุดพ้นไปแล้วอย่างมีความสุข